สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ พบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน รายการที่จะพาคุณมาสัมผัสความรัก และพระคุณของพระเจ้าผ่านเรื่องราวจากพระคัมภีร์ วันนี้เรามีหัวข้อที่ชวนคิดมากๆค่ะ จะเป็นคนชอบธรรมแบบไหน หลายคนอาจสงสัยนะคะว่า คนชอบธรรมก็ถือว่าดีแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ดูเหมือนว่าพระคัมภีร์กำลังบอกเราว่า ยังมีระดับของหัวใจที่ต่างกันในหมู่คนชอบธรรมด้วย ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เลยครับลิซ่า พระคัมภีร์พูดถึงคนชอบธรรมสองคนที่เรารู้จักดี อับราฮัมและโลททั้งคู่ถูกเรียกว่าคนชอบธรรม แต่ชีวิตของทั้งสองคนนี้กลับต่างกันมาก พระคัมภีร์บอกว่า อับราฮัมแก่ชราแล้ว และพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่เขาในทุกสิ่ง ส่วนโลทแม้จะเป็นคนชอบธรรมเหมือนกัน แต่พระคัมภีร์ใน 2 เปโตร 2 7-8 บอกว่า เขามีจิตใจระทมทุกข์ เพราะอยู่ท่ามกลางคนชั่วทุกวัน สรุปสั้นๆ คือ อับราฮัมได้รับพระพรในทุกสิ่ง แต่โลทเกือบสูญเสียทุกสิ่ง ความแตกต่างอยู่ที่ทิศทางของหัวใจครับ
อ๋อ หมายความว่าทั้งคู่ต่างเป็นคนของพระเจ้า แต่คนหนึงเลือกจะเดินกับพระเจ้า อีกคนเลือกจะเดินเข้าใกล้โลกใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับ ตอนที่ทั้งสองมีปัญหาเรื่องที่ดินเลี้ยงสัตว์ อับราฮัมกลับเป็นฝ่ายยอมให้โลทเลือกก่อน เขาเลือกรักษาความสัมพันธ์มากกว่ารักษาผลประโยชน์ ส่วนโลทกลับเลือกพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ใกล้เมืองโสโดม เมืองที่เต็มไปด้วยความบาป ในมุมมองมนุษย์ โลทเลือกถูกนะครับ เพราะที่นั่นดูดี ดูรวย ดูมีอนาคต แต่ในสายตาพระเจ้า การเลือกนั้นค่อยๆ พาเขาเข้าใกล้บาปทีละก้าว และสุดท้ายโลทต้องหนีออกมาจากโสโดม พร้อมชีวิตและเสื้อผ้าเท่านั้น เสียภรรยาไปและเกือบเสียลูกๆด้วย
แสดงว่าการเป็นผู้ชอบธรรมอย่างเดียวไม่เพียงพอ แต่เราต้องมีหัวใจที่รักพระเจ้าเหมือนอับราฮัมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เลยครับ หัวใจของอับราฮัมคือ หัวใจที่ไว้วางใจและเต็มด้วยพระคุณ เขาไม่ยึดสิ่งของ ไม่หวงผลประโยชน์ เพราะรู้ว่าพระเจ้าคือผู้จัดเตรียมทุกสิ่งให้ ส่วนโลทนั้นแม้มีความเชื่อ แต่ใจยังผูกพันกับโลก เขาเห็น เขาเดินเข้าไป และในที่สุดก็อยู่ในโสโดม นี่คือบทเรียนสำคัญมากสำหรับคริสเตียนทุกคนครับ อย่ามองด้วยตาเนื้อ แต่ให้มองด้วยตาแห่งความเชื่อครับ
ฟังแล้วรู้สึกเหมือนเป็นกระจกสะท้อนชีวิตเลยค่ะอาจารย์ เพราะบางทีเราก็คิดว่าแค่เชื่อพระเจ้า หรืออยู่ในโบสถ์ก็พอแล้ว แต่จริงๆ แล้วพระเจ้ากำลังเรียกเราให้เดินใกล้พระองค์มากกว่าการอยู่ใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
อาเมนเลยครับ พระเจ้าอยากให้เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์จริง ๆ ไม่ใช่แค่รู้ว่าพระองค์มีอยู่ ความชอบธรรมในพระคริสต์คือของประทานฟรี แต่การดำเนินชีวิตในความชอบธรรมนั้น คือการตอบสนองต่อพระคุณ และเมื่อเรามีใจเหมือนอับราฮัม ไว้วางใจพระเจ้า และเต็มด้วยพระคุณ พระพรจะไหลเข้าสู่ชีวิตเราในทุกด้านแน่นอนครับ
งั้นก่อนจะจบในวันนี้ อยากให้อาจารย์ช่วยฝากข้อคิด หรือคำอธิษฐานสั้นๆ เผื่อผู้ฟังที่อยากเป็นเหมือนอับราฮัมบ้าง
ข้าแต่พระบิดา ขอบพระคุณที่พระองค์ทำให้เราทุกคนเป็นผู้ชอบธรรมในพระเยซูคริสต์ ขอทรงช่วยให้เรามีใจเหมือนอับราฮัม ใจที่ไว้วางใจพระองค์เหนือความต้องการของโลก ขอให้เราดำเนินชีวิตในพระคุณไม่ใช่ในความกลัว และขอให้พระพรของพระองค์เติมเต็มในทุกด้านของชีวิตเรา ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมน ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เคนสำหรับพระวจนะที่หนุนใจมากๆ และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่กับเราในวันนี้ อย่าลืมนะคะ ความชอบธรรมไม่ใช่แค่สถานะ แต่คือหัวใจที่เลือกจะรัก และไว้วางใจพระเจ้าเหมือนอับราฮัม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ พบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน สวัสดีค่ะ